Rollei 35 AF กล้องฟิล์มคอมแพคออโต้โฟกัสมีระบบวัดแสงในราคา 34,900 บาท มีอะไรน่าสนใจ เดี๋ยวเล่าให้ฟังครับ ค่ายกล้องในตำนาน Rollei หรือ Rollei ครับ อันนี้เพื่อนๆอ่านอะไรกันว่า Rollei หรือ Rollei หรือโลลิหรือโลอะไรก็ ลองคอมเมนต์ด้านล่างครับ มันอ่านว่าอะไร เราขออ่านว่า Rollei แล้วกัน ซึ่งเป็นค่ายกล้องที่ผลิตมาราวๆ100 กว่าปีแล้วครับ โดยจัดตั้งบริษัทครั้งแรกเนี่ยเมื่อปี 1920 ครับ ก็เมื่อประมาณ100 กว่าปีที่แล้วอ่ะ104 ปีได้มั้งถ้าลบไป และกล้องตัวแรกผลิตออกมาอีก 6 ปีข้างหน้าครับ คือ 1926 ครับ ต่อมาครับปี 1929 ครับ คือ Rolleiflex เป็น Medium Format Twin Lens Reflex เป็นกล้องแบบนี้ แล้วก็เป็นเลนส์2ตัวครับ เวลาจะมองเนี่ยก็ต้องเปิดนี้ขึ้นมาปุ๊บ แล้วก็มองถ่ายแบบนี้เหมือนเห็นในหนังเก่าๆอ่ะ แล้วก็ขึ้นฟิล์มแล้วก็ถ่ายกัน ต่อมาครับ ถ้าเป็นกล้องที่ยุคคนอย่างผมเนี่ยที่อายุ 35 เนี่ยพอที่จะได้เห็นบ้างครับ ก็จะเป็นตัว Rollei 16 ครับ ที่ออกมาในปี 1963 ครับ จะเป็นกล้องแบบแบนๆครับ เหมือนหีบเพลงปากอ่ะ ใครรู้จักหีบเพลงปากบ้างที่ว่าเป่าเงี้ยวุบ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 หรือว่าเป็นกล่องไม้ขีดครับ จะเป็นสั้นๆแบบนี้ครับ เป็น Rollei 16 ต่อมาครับ มาถึงจุดของเราแล้ว บรรพบุรุษของตัวนี้ครับ Rollei 35 AF เนี่ย บรรพบุรุษของมันเนี่ย Rollei 35S ครับ ออกในปี 1978 ครับ ก็นานแล้วครับ มา 30-50 ปีแล้วดิ ก่อนหน้าตัวนี้ ซึ่งตัวนี้จะเป็น Rollei 35 AF ครับ เป็นออโต้โฟกัสแล้ว จะเหมือนกับตัวพี่ยังไง รูปร่างเหมือนกันไหม เดี๋ยวไปดูกันในกล่องนะครับ Rollei 35 AF เนี่ย ให้กล่องมาครับ เป็นกล่องกระดาษแข็งๆเงี้ยครับ รอบตัวไม่มีอะไรเลย clean ๆแบบนี้ เวลาเปิดครับ เปิดทางด้านข้างเงี้ยครับ ตรงนี้ นี่ เปิดขึ้นมา กล่องเปิดยากนิดนึงครับ มันดูด เปิดขึ้นมาอย่างนี้ ปุ๊บ เปิดมาว้า เจอตัวกล้อง อย่างนี้ครับ ก่อนไปถึงตัวกล้องให้ดู accessory อันนี้ก่อนแล้วกัน อันนี้ครับ ใส่ข้อมือสามารถใส่ได้ที่ตรงก้นของตัว Rollei 35 AF ได้เลย สายสวยครับ เป็นสายหนัง มาดูกล้องกัน ตัวกล้องเปิดมา ฟืบสวยงาม ขอวาง Rollei 35 AF ก่อนนะครับ เดี๋ยวมาดูข้างในกล่องแล้วกัน อันนี้น่าจะเร็วกว่า ข้างในก็จะมีแผ่นโฟมรองให้ 1 อันครับ และด้านในมีสติกเกอร์ Rollei 1 อัน สติกเกอร์เป็นม้วนฟิล์มนี่ 1 อันครับ ต่อมาครับ นี่ เป็นกล้องครับ ตัวนี้เราคิดว่าน่าจะเป็นตัว Rolleiflex ครับ ที่ออกมาในปี 1929 ครับ นี่ตัวนี้ เรา100 ปีที่แล้วออกมา อันนี้ก็เป็นกล้อง Rollei 35 AF ครับ อันนี้เป็นไว warranty ใช่ไหมใช่อันนี้ไว warranty ครับ นี่ไว warranty และสุดท้ายครับ สิ่งที่เราชอบอ่านกันนักหนาครับ คู่มือ แต่คู่มือเนี่ยสวยเนาะ ออกแบบมาสวยมาก หน้าหลัง ขอแหวกให้ดูหน่อย นี่ อ๋อ มีหลายภาษา ก็คือไม่ได้หนาหรอกนิดเดียวแต่ว่ามีหลายภาษาในเล่มแต่ขอเก็บนี่ไปก่อน กลับมาที่ตัวกล้องครับ Rollei 35 AF สิ่งแรกที่ผมอยากเปิดเลยคือตัวเลนส์นี่ครับฝาครอบเลนส์เปิดมาครับจะเจอเลนส์ระยะ 35 มิลครับซึ่งมีระยะโฟกัสใกล้สุดเนี่ยที่ 70 เซนติเมตรครับไปถึง Infinity และตัวนี้เป็นออโต้โฟกัสด้วยนี่เห็นคำว่า AF ไหมออโต้โฟกัสตัวนี้สบายเลยเป็นกล้องฟิล์มที่ออโต้โฟกัสครับฝั่งนี้จะเป็นการปรับ exposure ครับหรือฝั่ง F ครับหรือรูรับแสงนั่นเอง ฝั่งนี้จะเป็น speed shutter ครับให้เราเลือกปรับได้มีโหมด A ด้วยนี่ครับถ้าจะถ่ายไหลๆเลยก็เป็นโหมด A แล้วก็ปรับเป็น 2.8 ไปแล้วก็ปรับตามสภาพแสงครับซึ่งเราสภาพแสงได้ยังไงเราดูจากจอข้างบนครับมันจะสามารถบอกสภาพแสงได้ว่าแสงตอนนี้เป็นบวกหรือเป็นลบครับโดยที่ตรงนี้จะเป็นตัววัดระยะครับเป็นระบบ LiDAR ครับทำให้เราสามารถรู้ระยะได้แล้วก็วัดแสงได้ครับในกล้องดีมากวัดแสงได้ออโต้โฟกัสได้กับตัว Rollei 35 AF ครับแล้วดูด้านบนก่อนด้านบนเนี่ยจะเป็นโหมดครับฟึบเปิดมาถ้าใครเปิดแล้วครับไม่มีตัวอักษรหรือตัวอะไรขึ้นบนนี้ครับให้ดูด้านหลังเนี่ยครับด้านหลังตรงนี้จะเป็นช่องใส่แบตเตอรี่ครับหรือที่ใช้จะเป็น CR2 ครับเปิดปุ๊บใส่เข้าไปครับแบบนี้มีมาให้ในกล้องครับไม่ต้องไปซื้อเพิ่มโดยแค่เราดึงพลาสติกตรงนี้ออกฟึบก็จะใช้ได้ครับโหมดเนี่ยจะมีอยู่3โหมดครับก็คือโหมดไม่ยิงแฟลชโหมดแฟลชแล้วก็โหมด ISO ครับตรงนี้ก็เลือกใช้กันได้ครับตรงนี้จะเห็นครับจะเขียนว่าโอเคมีแสงอะไรยังไงบ้างครับตรงเนี้ยมันจะวัดแสงให้โอเคอยู่แล้วเพราะว่าเราอ่ะเป็นโหมด A ใช่ไหมถ้าเราอยากได้บวก1เราก็ปรับตรงนี้ให้เป็นบวก1บวก2ได้ครับมันสามารถปรับได้เป็นบวก1บวก2ลบ1ลบ2อย่างนี้ครับและ speed shutter ต่ำสุดที่ทำได้ครับคือ1วินาทีครับนี่ดูตรงนี้1วินาทีมันต้องทำให้มันแข็งครับเพราะเดี๋ยวเวลาใช้งานจริงอ่ะมันจะเลื่อนไปไกลเราปรับมาครับสูงสุดที่มีครับก็คือ500ครับ speed shutter 1ต่อ500หรือถ้าใครอยากถ่ายตั้งแต่2วิถึง60วิขึ้นไปครับก็ให้ปรับมาที่ LT ครับ long time นี่มันจะสามารถถ่ายได้สูงสุด60วิเลยในฝั่งของค่า f ครับต่ำสุดคือ 2.8 ครับต่อมาเป็น 4 5.6 8 11 แล้วก็ 16 ที่สูงสุดครับอันนี้ก็เลือกใช้ตามความต้องการได้เลยครับแต่ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่ f 2.8 นี่แหละดูตามสภาพแสงเอาเพราะว่าฟิลเตอร์เนี่ยมันได้สูงสุดแค่500ถ้ามันไปที่สว่างๆ2.8 ก็คงเอาไม่อยู่ครับเลือกใส่เป็นฟิลเตอร์ก็ได้เพราะตรงนี้สามารถใส่ฟิลเตอร์ด้านหน้าได้เลยตัวนี้ใครอยากใช้ ND ใช้อะไรก็เอามาใส่กับตัวนี้ได้นะในส่วนของด้านหน้าครับที่เห็นเป็น36 27 24 16 2เนี่ยอันนี้คือปรับได้เล่นปรับได้เล่นเลยนะเปล่าหยอกหยอกอันนี้เขาจะเป็นบ่งบอกว่าฟิล์มอ่ะเหลือเท่าไหร่ให้เราจำได้แค่นั้นเองครับเผื่อเราถ่ายในม้วนอ่ะแล้วมันถ่ายไม่หมดเราก็ปรับมาว่าเอ้ยมันเหลือประมาณเท่าไหร่อย่างนี้ครับไม่ได้มีผลอะไรต่อภาพครับของฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็ปรับได้เหมือนกันครับไม่ได้มีผลอะไรต่อภาพเหมือนกันแค่บอกให้รู้ว่าฟิล์มที่เราใส่เป็นฟิล์มสี ฟิล์มสี negative หรือว่าเป็น black and white ครับอันนี้ก็เอาไว้ให้รู้เฉยๆว่าคืออะไรไม่ได้ผลต่อภาพทั้งนั้นครับจะได้เห็นครับตรงนี้จะมีแฟลชครับ แฟลชตัวนี้เป็นแฟลช built-in มาเลยสามารถยิงได้ 3.5 เมตรครับถ้าอยู่ที่ค่า f 2.8 ครับไกลอยู่นะ 3.5 เมตรและตรงนี้ครับห้ามพลาดถ้าใครซื้อไปก็ต้องลอกนี้ออกนะครับไม่งั้นมองก็คือมัวแน่ๆอันนี้เขาปิดไว้กันกระแทกเฉยๆครับอันนี้เป็นฟิล์มนะดึงออกได้เลยอย่าลืมนะถ่ายก็จะเห็นอะไรเป็นขุ่นๆหมดเลย มาด้านหลังครับด้านหลังก็ไม่ได้มีอะไรมากครับมีแค่ช่องมองภาพเนี่ยที่เป็นช่องภาพแบบมองทะลุไปเลยไม่ได้ผ่านกระจกผ่านนั่นนู่นนี่เลยมองดื้อๆไปเลยครับ ส่วนเรื่องของการใส่ฟิล์มครับคือตรงนี้นี่ที่ใส่ฟิล์มนี่คือที่กอฟิล์มครับแล้วก็มีขา tripod ด้านล่างก็มี3จุดนี้ครับที่เราต้องดูวิธีการใส่ฟิล์มครับให้เราโยกอันนี้ขึ้น แล้วก็ดึงออกมาดื้อๆอย่างนี้เลยครับ อึ๊บนี่ วับ นี่ ฟิล์มก็ใส่ตรงนี้ครับต้องเปิดนี่ก่อนนะเปิดฟึบอย่างนี้มาตรงนี้ ใส่ฟิล์มเข้าไปกรึบลากฟิล์มพาด ผ่านน้ำเตยใส่เข้ารูนี้ แล้วก็ปิดให้ฟิล์มมันเรียบขึ้นสักทีหนึ่ง ให้หนามเตยวิ่งฟืบปล่อยฟับ ให้มันกินเข้าไปก่อนเดี๋ยวหลุดนี่กันไว้จากนั้นครับ ใส่ตัวนี้เข้าไป จะมีเขี้ยวด้านข้าง ซุป หมุนมืออย่างนี้แล้วกดกึ๊บเข้าไปเลย นี่คือยังไม่เข้าต้องกดนี่เข้าไปปุ๊บ มันแก๊บเรียบร้อยแล้วก็ปิดนี้ได้ กึ๊บ แค่นี้ครับเสร็จแล้วจะถ่าย ก็ขึ้น อันนี้คือขึ้นไม่ได้นะครับถ้าขึ้นไม่ได้ก็คือมันขึ้นแล้วจะสังเกตว่าตรงนี้มันจะขึ้นมา นี่ตัวชัตเตอร์จะขึ้นมาให้เรากด กึ๊บอันนี้คือถ่ายแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับจากนั้นก็ขึ้นฟิล์มจนเนี้ยขึ้นไปเลขหนึ่งแล้วก็ถ่ายได้เลยครับตามกล้องฟิล์มปกตินั่นแหละครับ ผมลืมปุ่มนึงปุ่มนี้คือ self timer ครับกดแล้วก็ไว้ตั้งกล้องถ่ายตัวเองได้ครับ ตรงนี้ ตัววัดแสงตัวนี้ตัว LiDAR และด้านข้างนะครับเป็นที่ใส่ตัวอันนี้ สายคล้องมือครับใส่เข้าไปในนี้แล้วก็ร้อยฟึบได้ใส่คล้องมือ จะได้ไม่ตกครับใส่ไว้อย่างนี้และทั้งหมดนี่คือ Rollei 35 AF ครับกล้องฟิล์มออโต้โฟกัสระบบ LiDAR มีระบบวัดแสงในตัวมาพร้อมกับเลนส์ 35 มิลลิเมตรครับ สรุปแล้ว Rollei 35 AF เนี่ยเหมาะกับใครคนแรกเลยที่เรานึกถึงคือคนที่สะสมกล้องเก่าต้องกรีดร้องแน่ๆครับกับตัว 35 AF เนี้ยเพราะมันมีความละม้ายคล้ายคลึงกับตัว Rollei 35S มากที่ออกในปี 1978 ครับถ้าไม่มีตัวนั้นมาสะสมตัวนี้ก็ได้อารมณ์นั้นเหมือนกันนะเหมือนเลยกับอีกคนครับที่อยากเข้ามาเล่นกล้องฟิล์มอยากได้กล้องเท่ๆถ่ายง่ายมีระบบออโต้โฟกัสมีระบบวัดแสงและมีจอตรงนี้ให้ดูครับว่าภาพเหลือเท่าไหร่วัดแสงแล้วบวกลบยังไงแต่มันมีข้อที่ถ่ายยากนิดนึงครับเวลาจะถ่ายอ่ะด้วยความที่จอมันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมอยู่ข้างบนเราต้องทำท่าแบบนี้แล้วก็มองเพื่อให้รู้ว่าตรงนั้นน่ะวัดแสงถูกหรือเปล่าเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าตัววัดแสงอยู่ตรงนี้ นี่เล็กๆอันนี้ พอเราหงายขึ้นเงี้ยเวลาเราจะปรับใช่ไหมหงายขึ้นแล้วเราหมุนปรับแบบนี้ครับ เวลาถนัดปรับนี้ใช่ไหม มันจะแปลว่าแสงข้างบนแล้วพอเราดูนี้มันคือว่าแสงข้างบนไม่ใช่แสงที่ subject ตรงข้างหน้าครับเราต้องทำอย่างนี้ ชี้ไปที่ subject เราแล้วก็หมุนให้แสงพอดีแล้วก็ทาบตาแล้วก็ถ่ายหรือจะใครจะถ่ายท่านี้ก็ได้ครับเท่ๆได้เหมือนกันและถ้าใครอยากได้ Rollei 35AF ครับสามารถไปซื้อได้ที่ร้านกล้องสีชมพู ZoomCamera ครับหรือที่เว็บไซต์ของเราครับเว็บไซต์ของเราเนี่ยแค่กดสินค้าเข้าไปแล้วกดโค้ดไม่ต้องคอยเก็บนะกดโค้ดเป็นสีดำสามารถกดใช้ได้เลยครับสุดท้ายเราขอฝากช่อง ZoomCamera ไว้ด้วยครับกดไลค์กด Subscribe ให้เรานิดนึงจะครบแสนแล้วผมดิวจากกล้องสีชมพู ZoomCamera ครับไว้เจอกันคราวหน้าบ๊ายบายครับ